ต้องบอกกันเลยนะครับว่ากระแสตอนนี้คือเกมแบบว่าค่อนข้างที่จะคนเล่นเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า map อย่าง Toilet Tower Defense เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่นะครับ ก็รอกันยาวๆไป ตอนนี้นะครับเกมก็มีอัปเดตเข้ามาอีกแล้วนะครับ อัปเดตที่ แปด นาทีที่แล้วนี่ครับบอกเลยว่าเป็นการเพิ่มตัว Q เข้ามานะครับ คือเป็นการ cancel unit ออกนั่นเอง สมมติว่าเรากด unit มาปั๊บ เราไม่ต้องการตัวที่เราเลือกมาแล้ว แล้วก็สามารถกดตัว Q เพื่อ cancel ได้เลยครับ โอ้ อันนี้ดีนะครับ แล้วก็หมายเหตุตรงนี้นะครับ เกมเนี่ยได้มีการเปลี่ยนทีมเปลี่ยนธีมเกมทั้งหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ผมว่าน่าจะมีกระแสเรื่อง Toilet Tower Defense เข้ามาด้วยนะครับ เขาเลยแบบว่ามีการเปลี่ยนทีมในเกมนะครับ เพราะว่ามีคนเขาดราม่ากันเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาเกมกันเลยดีกว่าเนาะว่าเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ทุกคนน่าจะเปลี่ยนกันเยอะเลยทีเดียว โอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ เขาเปลี่ยนเยอะมากทุกคนดูสิ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย global อะไรเนี่ย อ๋อ อย่าลืมเข้าร่วม Discord Server นะครับ Social Link ของเรานะครับ จะสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่อะไรเนี่ย ตกใจนึกว่าเขามีอะไรกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ รอบๆนะ ท้องฟ้าแจ่มใส โอ้โห ฟึบ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยมีบอกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับ หน้าต่างของทีมนี่คือเปลี่ยนไปเยอะเลยพื้นหลังนะครับ โอเค Mythic ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ Legend สี่เปอร์เซ็นต์ Epic หกเปอร์เซ็นต์ ระดับ Rare นี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Uncommon นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Common ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆนะ โอเคนะครับ หน้าตา โอ้โห ขยันเทรดกันมาจังนะครับ เราสามารถปิดเทรดได้แล้วนะครับทุกคนครับ เพียงแค่คุณเนี่ยกดมาตรงเทรดตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ทำการปิดเทรดตรงนี้ปุ๊บให้เรากดเป็น off นะครับ จาก on นะทุกคน โอเค ผมก็สังเกตนะครับว่าหน้าตากระโปรงกระเป๋า shop trade เนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับทุกคนต่างจากเดิมทุกๆอย่างเลยนะฮะทุกคนนี่กระเป๋านะครับก็คือมีน้องๆนะครับให้ตัวแดงผมมานะ แบบน้องเขาน่ารักมากนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับตัวละครเนาะผมก็จะเอาไปรีวิวแล้วกันนะครับโอเคนะครับต่อไปเป็น shop นะครับในเรื่องของ shop นะครับทุกคนครับนี่ครับอ่ะจะเพิ่มของเรื่องของอู้ engineer เรามานะฮะทุกคนนี่ฮะทุกคนหลายๆคนก็คงสงสัยว่าเพชรเนี่ยมันเอาไปทำอะไรนี่ครับทุกคนเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหน่าสุ่มมากผมขอกดสักทีนึงได้ไหมฮะเอ้ยเดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกันขอสะสมไว้ก่อนนะครับคือตอนนี้ราคามันลดลงเหลือ ห้าสิบ Robux นะครับทุกคนโอ้โหคือราคาถูกมากนะฮะบอกเลยโคตรดีนะอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องของทองนะครับทุกคนเขาก็เปลี่ยนแล้วเนาะสัญลักษณ์ทองก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเออนะฮะก็โอเคนะครับเราก็สามารถซื้อเพชรได้ตรงนี้ด้วยนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันเพชรกับทองก็สามารถดูได้ตรงนี้เนาะเออโอเคส่วน unit ก็เราไม่สามารถดูชื่อเขาได้เหมือนเดิมนะครับเรายังดูชื่อเขาไม่ได้นะว่าเขาคือคือคงคือใครอะไรเงี้ยเออนะฮะก็หวังว่าก็คงจะพัฒนาต่อไปนั่นแหละนะครับอ่าตรงนี้คือเป็น Landmark นี้คือส้วมทองคำนะครับทุกคนนี่ครับอ่าต่อไปคือเป็น Easy นะครับ Easy คือเป็นโหมดแบบว่าง่ายนะครับชนะก็ได้สองร้อยเนาะตรงนี้โอ้เหมือนเขาจะเปลี่ยนนะครับไปหนึ่งคนไปสองคนไปสามคนนะครับตรงนี้นะ โอเคต่อไปนี่คือเป็นโหมด Medium นะครับเป็นโหมดปานกลางนะครับชนะก็ได้ห้าร้อยเนาะทุกคนโอ้ตรงนี้ค่อนข้างให้ไปได้เยอะนะตรงนี้นะครับอู้ห้าคนเลยเหรอนะครับต่อไปเป็นโหมดอะไรเอ่ยอ๋ออันนี้น่าจะเป็นโหมดอีเวนต์รอบที่แล้วนะครับตรงนี้เหมือนเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จนะเขาน่าจะเขียนคำว่าอีเวนต์นะครับตรงนี้นะครับที่ผมเดานะก็คือเป็นโหมด Moon นั่นแหละนอกโลกนั่นแหละครับทุกคนที่เราเล่นแล้วเราได้ตัวไอเขาเรียกว่าตัวอะไรนะทุกคนเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ นะครับตัวนี้เลยนะต่อไปเป็นโหมดระดับ hard นะครับระดับ hard นะครับเป็นโอ้ Camera Lab หรอนี่ครับอันนี้เป็นโหมดยากเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าโหมด Moon กับโหมด hard อันไหนยากกว่ากันนะแต่ถ้าผมเดาผมว่าน่าจะเป็นโหมด Moon ที่ยากกว่านะครับเพราะว่าแน่นอนว่ารางวัลที่ได้มามันมันค่อนข้างต่างกันเนาะเพราะว่าโหมด hard เนี่ยได้ หนึ่งพัน โหมด Moon เนี่ยได้ สองพันห้าร้อย เลยครับทุกคนแล้วยิ่งเรามีแบบว่าคูณสอง coin อีกนะครับได้เพิ่มมาแบบว่า ห้าพัน ต่อรอบเลยนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับตอนนี้ผมก็มีทองอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับก็ใช้เวลาเก็บนานพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำการสุ่มตัวละครนะครับด้วยงบ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เรามาดูกันว่าระดับ Mythic จะออกไหมครับโอเคฟึบโอ้โห Epic โอ้โห เกลือทุกคนฟึบเฮ้ยตัวแดงไม่ออกเลยเหรอไม่มันไม่มี boost lucky อะไรชิอย่างนี้ใช่ไหมมันมี boost ไหมอ่ะไม่น่ามีนะครับ boost น่าจะยังไม่เข้านะฮะโอ้โห เกลือจัดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าหนึ่งแสนมันต้องได้บ้างแหละนะฮะทุกคนคือผมว่าไม่น่าจะเกลือขนาดนั้นไหมใช่ไหมเออ ตัวแดงไม่มาเลยตัวอัปเกรดเราไม่มาเลยโอ้โหมาอุ้ยเงียบเงียบมากเงียบแบบเงียบเลยฟึบโอ้โหไม่มาเลยนะฮะฟึบโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม่มาจริงดิทุกคนโอ้โหหลายหมื่นแล้วนะหลายหมื่นแล้วนะโอ้โหอย่างเกลือโอ้โห คือแบบไม่โผล่มาให้เห็นเลยเหรอโอ้ยเกินไป เกม ปึ๊บ เฮ้ย Cameraman เรามานะครับ ระดับ mythic เรามาแล้ว โอเค ขอชื่นชมหน่อย ท้อมากนะครับ โอเคก็โอเค โอเค โอเค ถือว่าเกมดีนะ เกมดีนะ เกมดีนะ ถือว่าเกมดีนะครับ ไหนขอชื่นชมหน่อย โอเค นะครับ มาต่อครับ มาแล้วหนึ่งนะทุกคน กำลังใจมาแล้วนะครับ ขออีกสักตัวหนึ่งนะฮะ ผมขออีกแค่แบบสักสองตัวไปนะครับ ไม่เอาตัวซ้ำนะ นะครับ เอามาเยียวยาจิตใจหน่อยนะครับ หลังจากที่เกลือมาเยอะนะครับ ฟืบ โอ้โห รอบนี้ของจริง ของจริง เฮ้ย โอ้ย โอ้ ระดับ Legendary ครับ โอเค ตกใจ Titan Speakerman ระดับ Legend นะครับ อือหือขออัปเกรดได้ไหม อัปเกรดไททันมา อัปเกรดมา ขออัปเกรดมา ฟึบ โอ้โห ไม่อัปเกรด ไม่มีอะไรเลย อ๋อ เราไม่ต้องเดินออกวงก็ได้นะครับ ทุกคน ผมชินกับ Toilet Tower Defense ไง อันนี้เราไม่ต้องเดินออกวงก็ได้นะครับ เราสามารถสุ่มได้นะครับ ผมก็ โอ้โห เดินออกวงยาวๆเลยนะครับ มา โอ้โห ไม่มานะครับ ระดับ Rare ที วี Man นะครับ เฮ้ย Ninja Cameraman เรามานะครับ โอ้โห โอเค ได้ตัวใหม่มาบ้างแล้วนะครับ ทุกคน นะ โอเค นะครับ ผมขอ mythic mythic อือหือ mythic ไม่มาเลย ฮะ เดี๋ยวนะ สุ่มจน bug เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย เกม bug ปะเนี่ย เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มจนเกม bug เลยเหรอ โอเค ผมอยากได้อัปเกรด Titan Speakerman ที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เหมือนผมจะขาดแค่เจ้า Titan Speakerman ตัวเดียวนะครับ เป็นระดับอัปเกรดเนาะทุกคน มาฮะทุกคนครับ เราก็เดินทางมาจะหมดแล้วละทุกคนนะ ผมเดี๋ยวผมก็น่าจะไปขายตัวก่อนนะครับ Titan ที วี Man เรามานะครับ ระดับ Legendary นะ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตไปไล่ขายตัวก่อนละกันนะครับ มา โอเค ตอนนี้ผมก็ขายตัวไก่ๆไปหมดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้กลับมา สามหมื่น เนาะทุกคน สามหมื่นสองพัน มา เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวระดับ mythic เราจะมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมอยากได้อัปเกรด Titan Speakerman ที่สุดแล้วนะครับ น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ระดับ mythic ที่ผมยังไม่ได้เนาะทุกคนนะ มาฮะ โอ้โห เงียบมาก มาหน่อย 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 แค่ตัวเดียว อุ้ย นินจาเรามาซ้ำนะทุกคน สวยสวยสวย ได้ข่าวว่าตัวนี้ก็ออกยากเหมือนกันนะ เฮ้ย Titan Cameraman เรามาอีกแล้วนะครับ ระดับ Legendary นะฮะ มาฟึบ โอ้ย Titan ที วี Man เรามาอีกแล้วนะครับ ฟึบ อือหือ อีกประมาณแปดทีนะครับทุกคนนะ กับงบหนึ่งแสนเราประมาณแสนสามนะครับแสนสามแสนสี่นะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะ แต่แบบว่าอัปเกรด Titan Speakerman เราไม่มาเลยนะครับ เสียใจมาก นายแบบ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่นาย เราไม่อยากได้นายเว้ย เราอยากได้แบบระดับ mythic ดิ เฮ้ย อัปเกรด Titan Cameraman เราได้มาอีกแล้วนะครับทุกคน อุ้ยเป็นครั้งสุดท้ายที่ปลื้มจิตปลื้มใจ น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ พอละโอเคของที่ผมได้มาก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับผมมีตัว Exclusive เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวดงตัวแดงตัวระดับ Legend อะไรเยอะมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกน้องๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะ โอเคนะครับ ถ้าน้องๆอยากได้ตัวละครนะครับก็กดไลค์พี่ก่อนนะครับ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามพี่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นน้องๆพิมพ์ชื่อของน้องๆใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำการ add ชื่อน้องไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปส่งตัวละครให้น้องๆในเกม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอคลิปหน้านะครับโอเค